โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan อีกแล้วนะครับผมและวันนี้เราสุ่มเจอพี่แสนดีครับผมวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยที่ผมยิงหัวไปเนี่ยดูแล้วคือจากชื่อแล้วก็จากแบบลักษณะการยิงคมก็น่าจะเป็นครับดูเลยทุกคนคือยิงหัวเวอร์มากเลยทุกคนแล้วก็นี่ก็คือสเต็ปของพี่เขานะครับเราก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะเวอร์นะครับแต่นี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นตัวจริงไหมแต่ว่าตื่นมาเช้าๆผมแบบเล่นงงๆอยู่คือยังมึนๆอยู่แล้วก็มาเข้าโซนเล่นๆแล้วก็มาเจอคมแบบนี้เราดูชื่อดิครับคือเป็นแคน perfect shot เลยนะครับแล้วก็คือเล่นค่อนข้างจะเวอร์มากด้วยนะครับเป็นแบบ PS rank ก็สูงมากด้วยนะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่แสนดีแหละครับเราก็เลยมาทำคลิปให้คนดูเลยก็แล้วกันนะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเรายิงหัวไปแล้ว1รอบนะครับแต่ว่าโดนยิงหัวมาแล้วเกิน 2-3 รอบแล้วนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบตอนเช้ายังมึนๆอยู่เลยทุกคนแล้วก็คือเจออีกแล้วทุกคนเราก็จะมาเล่นนะครับดูเลยทุกคนคือยังเออๆอยู่เลยอะทุกคนดูดิและตอนนี้นะครับเราดูสเต็ปของพี่เขาดิครับคือค่อนข้างจะเวอร์มากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คือมีทั้งแบบรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็แบบค่อนข้างจะแบบน่าจะเป็นคือง่ายๆว่าทุกคนคือตอนนี้มันเป็นเวลาตอนเช้าไงแล้วก็ใครๆก็แบบเพิ่งตื่นมาเล่นเกมกันตอนนี้เนี่ยทุกคนเราจะแบบมึนๆแล้วดูดิทุกคนตอนนี้ผมยังแบบพากย์เสียงไม่ค่อยดีเลยทุกคนคือมันมึนไงทุกคนแบบเพิ่งตื่นมาแล้วก็มาเจอกันนะครับและตอนนี้เนี่ยก็เกิดมานะครับแล้วผมก็เกิดด้านหลังพอดีเลยครับทีนี้เราจะมายิงกันเลยก็แล้วกันนะทุกคนผมจะลองชวนไฮไลท์แล้วก็อ้าว เมื่อกี้กะว่าจะชวนไฮไลท์แต่ว่าก่อนที่ผมจะชวนเรียกก็คือโดนยิงหัวไปซะแล้วทุกคนและดูดิครับวันนี้ก็จะเป็นความเบอร์นะครับนี่จังหวะนี้คือผมจะแบบไม่สนคนอื่นนะครับเราจะรีบไปหาตรงนั้นเลยก็แล้วกันนะทุกคนนี่ครับผมเราเจอแล้วแล้วก็นี่ไงทุกคนกระโดดยิงหัวไปทีนึงนะครับจังหวะนี้ก็ดูด้านหลังก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนมา แล้วก็คือทุกคนครับเราสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าที่ผมเจอนี่คือตัวจริงหรือไม่ใช่ตัวจริงนะครับก็คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เฮ้ยทุกคนจังหวะนี้คือกดไป1หัวครับผมแล้วก็มีการนั่งรอแล้วก็ยิงหัวเม็ดนึงแต่ว่าศัตรูไม่ตายนะครับแล้วก็วิ่งออกมาจากด้านหลังจังหวะนี้ก็คือยิงนะครับแล้วก็โดนอัดตัวตายครับผมกรอบบินเลยนะครับเมื่อกี้มาทีนี้เรามาต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาแล้วก็ที่เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดอยู่ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแล้วก็สำหรับคนที่กดติดตามมาแล้วเราก็เป็นครอบครัวOniiChan Gaming กันแล้วนะครับแล้วดูดิทุกคนคือตอนเช้าเนี่ยอาการการเล่นของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ใครเป็นแบบนี้บ้างแล้วก็คอมเมนต์มานะครับแบบตอนเช้ามันจะเป็นแบบยิงหัวไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยทุกคนเราเข้าใจป่ะครับเอ้ยแล้วก็เฮ้ยเม็ดเดียวอีกอะทุกคนคนนี้นี่คือเวอร์มากเลยทุกคนดูดิจังหวะนี้ก็คือเข้ามาให้ตัวละเม็ดอะไรอย่างงี้เลยอะทุกคนดูดิแล้วก็เต็มนั่งตั้ง ice wall แล้วก็โดนตุ๋ยอัดตัวไปทีนึงก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็เกิดมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่แสนดีของเรานะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกกันนะครับนี่แล้วก็ ทุกคนครับเราไม่ได้เม้นปั่นแบบเราไม่ได้คอมเมนต์มาปั่นเม้นผมหลายคลิปแล้วอะทุกคนผมอยากจะให้แบบคนดูช่วยกันปั่นเม้นให้ผมหน่อยได้เปล่าทุกคนและตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบนั่งทำอะไรไม่รู้ทุกคนแล้วก็เดินแล้วทุกคนจังหวะนี้เขาเดินแล้วเราก็จะเข้ามายิงเลยก็แล้วกันแล้วก็จังหวะนี้ก็หันจอไปทีนึงแล้วก็เฮ้ยเมื่อกี้ยิงฟ้าแล้วก็เฮ้ยไอวอนี่คือเร็วมากเลยทุกคนเราแทบจะแบบตามไม่ทันเลยทุกคนดูดิแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละครับกำลังจะมึนอยู่นะครับแล้วก็หัวแตกครับผมกรอบบินเลยนะครับเอ้ยไม่สิทุกคนเมื่อกี้หมวกบินนะครับนี่ จังหวะนี้เราก็เกิดมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่สนคนอื่นเลยทุกคนเราจะแบบรีบวิ่งไปหาพี่เขาคือนานๆทีเจอนะครับแบบตึงๆแบบนี้ในโซนนะครับคือมันมีวันหนึ่งอะครับอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับคือ เมื่อประมาณ1ปีที่แล้วตอนผมเล่น Free Fire อะครับคือผมเคยสุ่มเจอคนในโซนที่แบบยิงหัวโคตรจะเวอร์ครับคือแบบเขาเข้ามาแล้วคือให้คนละเม็ดเกือบทั้งโซนนะครับคือดูจากลักษณะเราไม่น่าจะเป็นสคริปต์ด้วยนะครับคือคนคนนั้นนี่คือแบบผมยกย่องแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะยิงหัวคมมากและหลังจากนั้นเขาก็แบบตอนที่เขากดออกไปผมก็แบบเสียดายทุกคนคือเจอคนโหดขนาดนั้นแล้วก็ไอ้นี่ยืนทำอะไรยิงหัวมันเลยทุกคนแล้วก็มาต่อครับผมแล้วก็ถ้าเราเคยเจอคนยิงหัวคมๆแบบนี้ในโซนเราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับอันนี้นี่ก็คือระดับกลางๆอะเนาะทุกคนมาตอนนี้เราก็มาแล้วก็อัดตัวไป1 step นี่จังหวะนี้เราก็วิ่งต่อไปเลยสิครับนี่แล้วเขาอยู่ข้างบนปะเนี่ยหรือว่าออกแล้ววันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเขาน่าจะออกแล้วมั้งทุกคนเพราะว่า leader เมื่อกี้นี่ไม่ได้เป็นพี่เขานะครับไม่ได้เป็นพี่กายนะครับแล้วก็เนี่ยดูดิทุกคนอันดับหนึ่งเนี่ย SANDEE PS เนี่ยทุกคนดูนี่ทุกคนก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็คือรู้สึกว่าเขาออกไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะมาเล่นชิวๆต่อเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาแล้วก็คือจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปสุ่มเจอพี่แสนดีนะครับเราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมเราก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คือคงต้องไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่อยากไปแต่ทุกคนคือผมอยากจะแบบบอกเล่าเหตุผลหนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนคือไหนๆเปิดคลิปนี้มาทุกคนก็คือทุกคนครับที่ผมหายไปเกือบจะเป็นเดือน2เดือนเนี่ยนี่ก็คือเนื่องจากแบบเจอปัญหาเล็กน้อยในการทำช่องนะครับและหลังจากนั้นตอนนี้ก็คือปรับปรุงแก้ไขอย่างเรียบร้อยนะครับและผมก็คือกลับมาอีกครั้งนะครับแล้วก็เราอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันครับว่าอยากให้ผมเนี่ยทำการแบบทำคลิปเล่นเกมอะไรบ้างเราก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็เราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะลองเช็คดูที่โซนหม้อนะครับว่าโซนนี้นี่คือเขาอยู่ไหมทุกคนแล้วก็มาอยู่ครับผมเท่ากับว่าพี่เขาออกไปแล้วจริงๆซะด้วยไอ้นี่นี่ไกลๆยิงหัวมันทีนึงนี่แล้วทีนี้ก็คือรู้สึกว่าน่าจะออกไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับนอกทุกคนส่วนสำหรับคลิปนี้เราก็ไปแล้วครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย